สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาเนี่ยข้อที่ว่า มีใครบางคนกำลังหน้าชื่นอกตรม รับกรรมที่เขาทำไว้กับคุณ สังคมกำลังไม่ให้อภัยเขา สังคมกำลังต่อต้านเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องราวของเขาคนนี้จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณยังไง สมภารพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลัคนาราศีของคุณและเขาคนนี้ เป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม เจมินายราศีมิถุนนะคะ Taurus ราศีพฤษภชาวธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำวีนัสราศีพฤษภราศีตุลตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 17 18 24 14 20 22 3 4 9 2 16 26 นะคะ เรามาดูอักษรย่อ เพราะว่าคนคนนี้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับคุณแน่ๆนะคะ สังคมของคุณ เพื่อนที่ทำงานของคุณนะคะ เหมือนกำลังจะต่อต้านนะคะกำลังแสดงออกอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนไม่ยอมรับในพฤติกรรมของเขาด้วย แสดงว่าเขาต้องสร้างวีรกรรมอะไรไว้แน่ๆ มี L I C J P V Z H เฮาบ้าน S T A แล้วก็ U นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย มีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ อักษรย่อ แคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบดู ถ้าใครมีทั้งอักษรย่อ มีทั้งลัคนาราศีวันที่เกิดนะคะ ก็จะเป็นดวงเรื่องราวของคุณ 100% แต่ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ 60-70% ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคนคนนี้และคุณนะคะ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน คนคนนี้ที่เขามีสภาวะของการน่าชื่นอกตรมนะต้องก้มรับกรรมเนี่ยนะคะ เขาและคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน The Magician นะคะ พลังงานของคนคนนี้ เขาและคุณเนี่ยเหมือนกับว่า เคยเป็นแฟนกัน เคยเป็นภรรยาเป็นสามีกัน หรือว่าเขาเคยเข้ามาจีบคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเหมือนขายฝันให้กับคุณด้วย แต่สุดท้ายแล้ว เขาไม่เลือกคุณนะคะ เขาเหมือนเข้ามาหลอกลวงคุณอ่ะ เขาเหมือนเข้ามาทำให้คุณแบบหลงรักเขานะ หลงเขาจนหัวปักหัวปั๊มจนเหมือนกับคาดหวังที่จะแต่งงานกับเขาเลยทีเดียวนะ คนคนนี้ ซึ่งมันเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะมีความเจ้าชู้ มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ เขาใช้คำพูด เขาใช้ความรู้ความสามารถ เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนขี้เหงา เขารู้ว่าคุณเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก คุณต้องการความรัก คุณต้องการความเอาใจใส่ คุณต้องการความอบอุ่น จากใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาก็เข้ามาทำให้คุณหลงรักเขา แต่สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของคุณและเขาเนี่ย เหมือนกับว่า เขาสร้างเรื่อง หรือว่าเขาหาเรื่องอะไรบางอย่าง พูด หรือว่าทำให้คุณโกรธเกลียดเขา ทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าคนที่ผิดอ่ะ คือเขา เขาทำให้คุณเสียใจ ในขณะที่เขาคบแล้วก็สานสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขาก็ไปเปิดใจคุยกับอีกคนนึงด้วย หรือระหว่างที่เขาคบคุยกับคุณ เขาก็มีความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่ก่อนก็ได้ เมื่อถึงเวลาที่คุณเหมือนจะเปิดใจให้กับเขาละ เหมือนคุณรักแล้วก็ชอบเขาแหละ เขาก็เรียกร้อง ให้คุณช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงินบ้างแหละ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดีอ่ะ คุณเป็นคนที่สร้างกำลังใจให้กับเขา คุณเป็นคนที่เป็นเพื่อนคุยกับเขามาตลอด นะช่วงเวลาที่เขามีปัญหา ทั้งปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องเงิน คุณก็คอย support ดูแลเขาตลอด แต่สุดท้ายแล้ว เขากลับไม่เลือกคุณ เขากลับมองว่าคุณ เป็นใครก็ไม่รู้ คุณกับเขาพบเจอกันผ่านโซเชียลออนไลน์หรือว่าแอปพลิเคชันหาคู่ สุดท้ายแล้วคนคนนี้ เหมือนวางแผนมาอย่างดิบดีเลยอะ ว่าตั้งใจเข้ามาหลอกให้คุณรัก แล้วก็หวังผลประโยชน์จากคุณ เมื่อเขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว เขาก็จะตีห่าง หนีจากคุณไป เพราะว่าในใจของเขา มีอีกคนหนึ่งที่เขาต้องการที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วย เรามาดูซิว่าคนคนนี้ที่เข้ามาหลอกขายฝันคุณ หลอกให้คุณรัก หลอกให้คุณหลง หลอกให้คุณทุ่มเทเปเงินทุกอย่างเนี่ยนะคะ เขาคนนี้ กำลังจะได้รับผลกรรมนะ จากสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้แล้ว ตัวคุณอาจจะเหมือนกับว่า อาจจะให้อภัยเขาแล้ว หรือว่าไม่ได้สนใจเขาแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะไปมีชีวิตของคุณ คุณอาจจะไม่ได้สนใจคนคนนี้เลย แต่ กรรม นะคะ ผลของการกระทำที่คนคนนี้ เคยหลอกคุณนะ เคย ให้คุณเปย์เคยทำให้คุณรัก ชอบ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันคือความตั้งใจทั้งหมดทั้งสิ้นเลย เรามาดูแรนดอมนะคะ มีใครบางคนกำลังหน้าชื่นอกตรม รับกรรมที่เขาทำไว้กับคุณนะคะ สังคมที่เขาอยู่ หรือว่าคนที่เขาเลือก ความสัมพันธ์ที่เขาเลือกนะคะ สร้างความทุกข์ใจให้เขานะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูแรนดอมสิ พลังงานของเขาก็ยังเป็นเก้าถ้วยอยู่นะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนรักสนุกแต่ไม่ผูกพันอะนะคะ คือไปรักใครไปชอบใคร เขาก็ต้องเปย์ เขาก็ต้องให้ด้วยเงิน นะคะ ถ้าแบบไปรักใครชอบใครแล้วไม่เปย์เงิน ไม่ให้เงิน ไม่ให้ผลประโยชน์ นะ เขาก็เหมือนกับ โดนผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเนี่ย หักอกนะคะ เหมือนถ้าเงินไม่ถึง ใจไม่ถึงพอ เขาก็จะไม่ได้ความรักตรงนั้น ความรักของเขาที่ได้มาเนี่ย คือมันต้องแลกด้วยเงิน มันต้องแลกด้วยผลประโยชน์นะคะ อาจจะเป็นการที่แบบไปซื้อบริการ นะคะ ไปซื้อกินอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ คือ ตั้งแต่เขาเจอคุณเนี่ย เขามองว่า คุณเป็นคนที่รักเขาอย่างใจจริงเลย คือไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากเขาเลยอะ แต่หลังจากที่เขา เลิกกับคุณมาจบความสัมพันธ์กับคุณมา เขาไปรักใครไปชอบใคร ก็ไม่มีใครจริงใจกับเขา มีแต่ให้เขาเปย์เงินมั่งแหละ ให้เขาซื้อข้าวของ ให้เขาพาไปเที่ยว คือความรักของเขาอ่ะ มันต้องแลกด้วยเงินอ่ะ แล้วพอเหมือนกับหมดเงินหมดผลประโยชน์ ให้ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นแล้ว ก็มีการเลิกลากันไป จบกันไป นะคะ มันเหมือนว่าเหมือนเขารู้อะว่า ผลกรรมนี้อาจจะมาจาก สิ่งที่เขาทำกับคุณก็ได้ ที่เขาแบบไปหลอกให้คุณรัก แล้วหลอกให้คุณเปย์เงิน หลอกให้คุณเหมือนกับ เสียความรู้สึกด้วยนะเขาเข้าใจเหมือนเขารับรู้เลย The Hermit เนี่ย เหมือน รับรู้เรื่องราวอดีตเลยว่าเขาเคยทำแบบนี้ไว้กับคุณ แล้วผลกรรมมันก็ตอบสนองเขา นะคะ ประมาณที่แบบว่า อ๋อ เขาเคยทำแบบนี้ไว้กับคุณ หรือว่ากับอีกหลายๆคนน่ะ คือเขามักที่จะไป หลอกให้กลุ่มของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนที่เหมือนเหงาเหงาขี้เหงาอะไรเงี้ย มาเปย์เงินให้กับเขา นะคะ หลอกยืมเงินบ้างแหละ เปย์เงินบ้างแหละ นะคะ หลอกให้กลุ่มพ่อม่ายแม่ม่ายหลงรัก แล้วก็ต้องเปย์เงิน นะ เพื่อที่จะแลกความรัก เพื่อที่จะแลกการคบการคุย การสานสัมพันธ์นะคะ เขาทำแบบนี้มาตลอดอะนะ แล้วเขาก็ทำกับคุณและคนอื่นๆด้วย ชีวิตของเขา เขาเหมือน มองความรักที่เขามีอยู่ ความสัมพันธ์ที่เขาอยากได้จริงๆ เวลาที่เขารักใครจริงๆเนี่ย สุดท้ายแล้ว เขาต้องยอมแพ้ เหมือนเขาควบคุมไม่ได้อะ ที่ผ่านมาคือเขาเป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเขาจีบแต่พ่อม่ายแม่ม่ายอะไรเงี้ย แล้ว เหมือนกับว่า คนที่จะต้องเปย์เขา คนที่จะต้องให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขา นะคะ ก็คือกลุ่มพ่อม่ายแม่ม่ายที่เหมือนเขาเรียกร้องอะไร คือเขาได้หมดทุกอย่าง ได้ทั้งความรัก ได้ทั้งเงิน แต่ตอนนี้ พอเขาไปมีความรักกับใคร เขาไปหลงรักใคร เขาไม่สามารถที่จะควบคุมความสัมพันธ์นั้นได้เลย เขากลับเป็นคนที่โดนควบคุมเอง โดนเรียกร้อง ให้จ่ายเงิน ให้ควักกระเป๋า ให้ซื้อนั่นซื้อนี่ ให้พาไปเที่ยว แต่สุดท้ายแล้ว พอเขาสูญเสียเงินไปเนี่ย เขากลับไม่ได้ความรัก นะคะ เหมือนเขาเสียเงินเสียทองไปโดยที่แบบ เหมือนไม่ได้รับอะไรเลย จากผู้หญิงผู้ชายคนนั้นนะคะ จนกระทั่งคนคนนี้ มานั่งคิดถึง ความสัมพันธ์ที่เขาเคยได้รับ เขาเคยได้รับความรัก เขาเคยได้รับความอบอุ่น เขาเคยได้รับความเอาใจใส่ จาก ภรรยาของเขา นะและจากคนอื่นๆ ที่เหมือนกับว่าเขามาหลอกลวงอ่ะ เขาเสียดาย เขาไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันจะกลับคืนมาตอบสนองเขา ในช่วงที่เขาเหมือนกับ โหยหาความรักอ่ะ ไม่มีใครจริงใจกับเขาเลยอ่ะ เขาตามหารักแท้ เขาตามหาคนที่รักเขาจริงๆ แต่เขาก็ดันไปตามหากับ ผู้หญิงผู้ชายที่เหมือนกับ ไม่จริงใจกับเขา เขาต้องสูญเสียเงินทองทรัพย์สิน เปลืองสิ้นเปลืองหมดกับ ผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาหลอกลวงเขาอะนะคะ คือเขาอาจจะไปรักไปชอบนะ ชอบเด็กชอบวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วต้องไปเปย์เงินเปย์ทองซื้อข้าวของ นะคะ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ซื้อเสื้อผ้า พาไปเที่ยว พาไปช้อปปิ้ง นะคะ ประมาณที่แบบเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนเสียชัดเลยอะ สุดท้ายแล้ว เขาเพิ่งมาเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ย ถ้ามาตามหาความรักความสัมพันธ์ กับคนเหล่านี้ คือเขาต้องผิดหวังมาตลอดเนี่ย คือเขาเข้าใจแล้วแหละ ว่าตัวเขาเนี่ย เหมือนสร้างเวรสร้างกรรมมาทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเลยนะคะ เนี่ย7ดาบ in reverse กับ9ดาบเนี่ย คือเขาเพิ่งมาเข้าใจว่า ความรู้สึกของคุณ ที่เคยรักเขาชอบเขามากๆ แล้วก็เสียเงินเสียทองให้กับเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกยังไง เพราะเขาก็สูญเสียเงินทอง ข้าวของทรัพย์สิน เยอะแยะมากมาย จนล้มละลายเลยอะ หมดเปลืองไปกับความรักของเขา ความรักจอมปลอมของเขาอะ เขาอาจจะไปรักไปชอบแบบ สาวๆวัยรุ่นนะสาวๆที่ประมาณที่แบบ เหมือนโปรไฟล์จะดีอะนะคะแต่สุดท้ายแล้วคือมีแต่คนมาหวังในเรื่องของเงินแล้วก็ทรัพย์สินของเขาหมดเลย ให้เขาเปย์ทุกอย่างเลยอะนะคะคนคนนี้ จนตัวเขาเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้ว สถานะที่เขาได้จากผู้หญิงผู้ชายที่เขาไปตามจีบเนี่ย ได้เพียงแค่เศษเสี้ยวความรัก นะได้เพียงแค่การที่แบบไปกินไปเที่ยวไปดื่มไปสังสรรค์ สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงผู้ชายเหล่านั้นที่เขาไปจีบไปสานสัมพันธ์เนี่ย ก็ไม่ได้สนใจเขา นะคะ เหมือนกับว่าบอกความจริงกับเขาว่าเป็นเพื่อนพี่น้องกันนะ ไม่ได้คิดอะไรมากที่เขาตามจีบเนี่ย ที่เขาตามเปย์ตามทุ่มเทเงินทองทรัพย์สิน เขาไปรักไปชอบสาวสังคมหนุ่มสังคมนะคะแต่งตัวเก่งเที่ยวเก่ง นะดื่มเหล้าเก่ง หรือว่า คนที่แบบเหมือนมีตำแหน่งหน้าที่การงานเหมือนใหญ่โตอะนะคะ ประมาณที่โปรไฟล์ดีหน่อย นะคะ แต่กลุ่มเหล่านี้นะสาว สาวหนุ่มๆเหล่านี้ เหมือนหน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดี แต่ไม่มีตังค์ แต่เป็นกลุ่มของ คนที่เหมือนกับว่าชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่ม มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะอะประมาณหลอกป๋าหลอกเสี่ยไปประมาณนึงอะ แล้วเขาก็โดนหลอกนะคะหลอกให้ไปเหมือนกับว่าไปช่วยจ่าย เวลาที่สาวๆหนุ่มๆกลุ่มนี้ไปเที่ยว ไปเปย์ไปจ่ายให้นะคะคนเหล่านี้ สุดท้ายแล้ว ก็ลงเอยด้วยการที่แบบเป็นเพื่อนพี่น้องกันเฉยๆไปกินด้วยกันเฉยๆ ไปเที่ยวด้วยกันเฉยๆ ภาระทั้งหมด ตกเป็นของเขาหมดเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ที่สาวๆหนุ่มๆเนี่ยนะคะ ถลุงเขาจนหมดเลยอะนะคะหลอกให้เขาไปเปย์หลอกให้เขาไปจ่ายสุดท้ายแล้ว เขาก็รู้ความจริง ว่ากลุ่มสังคม เพื่อนฝูง ที่เขาไปกินไปเที่ยวไปดื่มด้วยเนี่ย ประมาณทุกคนเนี่ยรวมหัวกันหลอกเขา เข้าข้างคนที่เขาไปจีบเนี่ย หลอก ประมาณที่แบบช่วยกันหลอกอ่ะ ช่วยกันหลอกให้เขาไปเปย์ช่วยกันหลอกให้เขาไป จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะรวมหัวกัน แล้วเขาก็เพิ่งมารู้ความจริง จริงๆแล้ว คือเขาไปรักไปชอบคนที่แบบเหมือนโปรไฟล์ดีอะนะคะ เหมือนหน้าที่การงานดี แต่ไม่มีตังค์ เป็นกลุ่มคนชอบเที่ยว เขาเพิ่งมาเห็นธาตุแท้ ของคนเหล่านี้ ของคนที่เขาไปจีบเนี่ย ของกลุ่มสังคมที่เขาไปจีบเนี่ย รู้สึกว่า คนเหล่านี้ เหมือน ภายนอกเนี่ยเหมือนดูดี เหมือนแต่งตัวดูดี เหมือนไฮโซ แต่ภายในเนี่ยคือแบบ สกปรกนะ เหมือนมั่วสุมอะประมาณที่แบบ มั่วสุม หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ถูกต้อง นะคะ คือแบบ วันวันหนึ่งคือ งานการไม่ค่อยจะทำหรือว่าแบบเงินเดือนออกมาก็คือไปเที่ยวไปกินไปดื่มเนี่ย ดูไม่มีอนาคตนะคะเขาก็เลยมองว่า อุ้ยเขาไม่น่ามายุ่งเกี่ยวกับคนเหล่านี้เลย สิ่งที่เขาคาดหวังคือ ความสัมพันธ์ที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็สร้างอนาคต นะคะ เหมือนเขาเลือกคนผิดแล้วเขาเพิ่งมารู้ความจริง มาเห็นความจริงว่าหนุ่มๆสาวๆที่เขาตามจีบ หลอกใช้เขา หลอกหาผลประโยชน์จากเขา นะคะ แล้วตอนนี้ เขาก็รู้แล้วว่า ความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ย เหมือนกับ ตัวเขาไม่เคยอยู่ในสายตาของผู้หญิงผู้ชายคนนี้เลย แม้กระทั่งเพื่อนๆของเขา เพื่อนๆของผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็ยังบอกว่า คนนี้คบกับเขาเพื่อหวังผลประโยชน์แค่นั้นเอง เพื่อที่จะให้เขาพาไปเปย์ไปกินไปเที่ยวไปดื่ม แล้ว เขาก็เพิ่งมารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ บอกว่าการที่คบกับเขาเนี่ย มีคนมาจีบเขาเยอะ ไม่ใช่มีเพียงแค่คนของคุณเท่านั้นที่ไปจีบเขา เขามีตัวเลือกเยอะ และถ้าหาก เขาไม่มีเงินให้ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า เขาจะไม่คุยด้วยไม่คบด้วยแล้วนะ เขาจะไปเลือกคนอื่นเลือกความสัมพันธ์อื่น เพราะคนของคุณเนี่ยบอกว่า ไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้แล้ว ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็เลย บอกเขา ว่าไม่ต้องมาอีกแล้วนะ ไม่ต้องมาคบกับฉันอีกแล้วไม่ต้องมาหากลุ่มฉัน ไม่ต้องมาหากลุ่มสังคมฉันอีกแล้ว ฉันไปคบคนอื่นแล้วฉัน มีคนอื่นมาเปย์แล้วประมาณนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ขับไล่สายส่งเขาอะ ไม่ให้เขาไป คบไปสานสัมพันธ์ด้วยเพราะว่า เหมือนเรียกร้อง อะไรบางอย่างไม่ได้นะคะคือไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วอ่ะคือเขาก็หมดเงินที่จะเปย์ผู้หญิงผู้ชายคนนี้แล้ว นะคะก็เลยถูกผู้หญิงคนนี้ขับไล่สายส่ง นะคะ แล้วตัวเขาเป็นยังไง สี่ดาบ เขาก็ต้องเหมือนยอมรับสภาพอะ ว่า ความคาดหวังของเขา คือเขาเสียเงินเสียทองเสีย หลายสิ่งหลายอย่างไปกับผู้หญิงผู้ชายคนนี้มากมายจน เกือบจะหมดตัวแล้วอะ จนคนในครอบครัวของเขา บุคคลรอบข้างสังคมของเขาบอกนะคะอาจจะมีคนบอกเขาแล้วแหละว่า ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ มาหลอกเขาหวังผลประโยชน์นะ ควรที่จะเลิกได้แล้ว ควรที่จะหักห้ามใจได้แล้วนะคะก่อนที่จะหมดตัวไปมากกว่านี้ นะก็มีคนบอกเขาแหละ สุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องตัดใจ ยอมก้มหน้ายอมเดินจาก ความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่า ผู้หญิงผู้ชายคนนี้บอกว่า ไม่รักเขาแล้วเพราะเขาไม่มีเงินที่จะให้ ไม่มีเงินที่จะเปย์อีกแล้ว ให้ไปมองหาคนอื่นเถอะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตัดความสัมพันธ์จากเขาเลย นะคะเขาก็อกหัก เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ไม่เลือกเขาแล้วไปเลือกคนอื่น นะคะ ตอนนี้เขาน่าที่จะเหมือนกับ เหมือนอกหักอะประมาณที่แบบว่าอาจจะ ตรอมใจ เหมือนจะต้องอยู่กับครอบครัวหรือว่าเหมือน ประมาณที่เหมือนมาโฟกัสที่ตัวเอง นะคะก้มหน้ารับกรรมเลย ที่เขาเคยเหมือนหลอกให้คุณเสียใจนะพลังงานของผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สุดท้ายแล้วนะเขาจะคิดถึงคุณไหม ขอไพ่10 ใบนะสุดท้ายแล้วเขาจะนึกถึงคุณคิดถึงคุณไหมว่าเอาเวรกรรมที่เขาเคยทำกับคุณเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาได้รับเนี่ย เขาได้รับกรรมตรงนี้แล้วนะ เขาระลึกถึงคุณคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ จบแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยจบแล้ว สิ่งที่เขากำลังคิดอยู่นะตอนนี้เวลานี้ น่าจะเป็นในเรื่องของอนาคต หรือว่าการมองหาใครสักคนหนึ่ง เข้ามาเยียวยาหัวใจของเขา มองหาความสัมพันธ์ใหม่ที่เขากำลังจะเริ่มต้น เหมือนเขารับรู้เลยว่า สิ่งที่เขาได้รับเนี่ย ความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความเสียใจที่เขาได้รับเนี่ย มันน่าที่จะมาจากสาเหตุที่ เขา เคยไปจีบไปสานสัมพันธ์กับใครหลายๆคน แล้วก็ทำให้หลายๆคนอกหัก ผิดหวังเสียใจ แล้วเขาก็ต้องยอมก้มหน้ารับกรรมตรงนี้ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เงินทองที่เขาสูญเสียไปเนี่ย เหมือนเขาจะไม่ได้กลับคืนมาด้วยซ้ำ แล้วก็ความสัมพันธ์เขาก็ไม่ได้ เพราะผู้หญิงผู้ชายคนนั้นคือตัดจบกับเขาไปแล้วอ่ะ คือไปเลือกคนใหม่แล้ว ตัวเขาเองก็เหมือนกับว่ารู้แล้วว่าควรจะทำสิ่งไหน และควรจะทำตัวยังไง นะคะ แต่เขารู้สึกเหมือนเขาสำนึกผิดเลยอะ ว่ากรรมตรงเนี้ยมันก็คงจะมาจาก สิ่งที่เขาทำให้กับคนอื่นๆน่ะ ประมาณหลอกให้คนอื่นรัก หลอกให้คนอื่นเปย์เขา ชอบเขาสุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็เหลือตัวคนเดียว ตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ย น่าที่จะกำลัง ไตร่ตรองแล้วก็คิดทบทวน คือถ้าแบบจะไปเริ่มมองหาความสัมพันธ์อื่น ก็เหมือนกับไม่พร้อมอ่ะ ยังทำใจอยู่นะ อยู่ในช่วงของ ระยะทำใจก้มหน้ารับกรรมไปนะคะ เนี่ยแหละ กรรมของการไปหลอกลวงคนอื่นนะคะ หลอกให้คนอื่นมารักมาชอบมาหลงตัวเอง แล้วก็ให้เขาเปย์สุดท้ายแล้ว ชีวิตเขาก็ไม่เหลือใคร ไม่มีใครรักเขา ไม่มีใครอยู่กับเขา อันนี้คือหนักไปอีกก็คือเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับเลยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เข้ามาหลอกลวงให้คุณรักให้คุณชอบนะให้คุณเปย์ให้คุณหลง นะสุดท้ายแล้วเขาก็ได้รับผลกรรมตรงนั้นเหมือนกัน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ